เขาสอบสวนสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงและก็ไต่สวนเรียบร้อยหมดแล้วเขาจึงเห็น ว่าเรื่องนี้ควรที่จะยกคำร้อง ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนั้นเนี่ย เนื้อหาสำคัญก็คือว่า ใครรู้ตัวเองว่าไม่มีคุณสมบัติ ในการ สมัครผู้แทนราษฎรได้เนี่ยแล้วไปสมัครสส คนนั้นมีความผิดเป็นความผิดอาญานะ ต้องส่งฟ้อง ศาลอาญา แผนก เลือกตั้ง แล้วก็จะตัดสินกัน ด้วยสามศาลก็คือศาลฎีกา ท่านทั้งหลายครับหน้าที่ในการฟ้อง ในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานนี่เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงตั้งคณะ บุคคลขึ้นมาคณะหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในกกต.นะครับอาจจะเป็นฝ่ายกฎหมายฝ่ายร้องเรียนมาตรวจสอบเขาเรียกว่าคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริง สอบสวนสืบสวน และไต่สวน มันทำได้หลายอย่างนะครับ และให้คณะกรรมการ ชุดนี้นี่ได้สรุปเรื่องดังกล่าว เพื่อส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ปัจจุบันเนี่ย มีอยู่หกคน คนที่เจ็ดนี่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์เนี่ย เราจะต้องส่งชื่อเพื่อให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าแต่งตั้ง ส่งเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อมีมติ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีมติตามที่คณะกรรมการ ที่มีหน้าที่รวบรวมข้อเท็จจริงสืบสวนสอบสวนหรือไต่สวนคดีนี่ส่งเรื่องราวไปให้ ข่าวที่ออกมาก็คือคณะ กรรมการที่กกต.ตั้งนะ เขาสอบสวนสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงและก็ไต่สวนเรียบร้อยหมดแล้ว เขาจึงเห็น ว่าเรื่องนี้ ควรที่จะยกคำร้อง คำว่ายกคำร้องก็คือว่า ไม่มีมูลไม่มีความผิดตามที่มีคนไปยื่นร้องว่าคุณพิธานี่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแต่ไปสมัคร คณะกรรมการชุดนี้ไต่สวนแล้วพบว่า ข้อเท็จจริงไม่ใช่ โดยเขาให้เหตุผลว่า การดำเนินคดีอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น จะต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน คือเอาผิดคนทางอาญานะครับ มีทั้งปรับ มีทั้งจำคุก จะต้องมีหลักฐานอย่างชัดเจน และเขาก็ไปตรวจสอบแล้วว่า ในช่วงที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้บุคคล ไปสมัครรับเลือกตั้ง นั่นคือตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่เจ็ด ในระบบบัญชีรายชื่อ ที่ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ไปสมัครรับเลือกตั้งนั้นในวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ได้ตรวจสอบไปที่บริษัท itv จำกัดมหาชนว่า ได้ประกอบกิจการสื่อ หรือไม่ ประการที่หนึ่ง ประการที่สองได้ตรวจสอบ ว่า รายได้ของบริษัท itv จำกัดมหาชน ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับหุ้น มรดกจากคุณพ่อที่เสียชีวิต ทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน หุ้นนั้นเนี่ยซึ่งยังไม่ได้แบ่งให้ทายาทนะครับ มีรายได้ จากการประกอบกิจการใด จากการไต่สวนคณะกรรมการ พบว่า ในช่วงวันที่เจ็ดประธานด้วยครับวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเมษายน บริษัท itv จำกัดมหาชนไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแต่อย่างใดทั้งสิ้นอยู่ในระหว่างปิดกิจการแล้วก็ไปดู ว่ารายได้ ของบริษัท itv จำกัดมหาชนนะ มีรายได้จากไหน ตรวจสอบแล้วพบว่า ไม่ได้มีรายได้จากการทำกิจการสื่อ แม้แต่สตางค์เดียว ไม่ต้องถึงบาทครับ หนึ่งสตางค์ก็ไม่ได้ เกี่ยวกับสื่อไม่มีเลย ดังนั้นจึงเห็นควรว่า คำร้อง ที่จะเอาผิดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ว่าผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและไปสมัครนั้นจึงไม่มีพยานหลักฐานมาประกอบการ เอาผิดนั้น สรุปภาษาชาวบ้านก็คือคุณพิธา ไม่ผิดครับ itv ในวันสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ itv ในวันที่คุณพิธาไปสมัครรับเลือกตั้งปีหกหกนี้ มีรายได้จากอย่างอื่นแต่ไม่มีรายได้จากการทำสื่อแม้แต่สตางค์เดียว และผมก็ย้อนให้ไปอีกครับว่า ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้าไปตรวจสอบก็จะพบกรณีเดียวกันก็คือในวันสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง itv จำกัดมหาชนก็ไม่ได้ประกอบกิจการ ปิดกิจการอยู่ และรายได้ ของ itv ก็ไม่ได้มาจากการทำสื่อแม้แต่สตางค์เดียวเช่นกัน ดังนั้นในช่วงระหว่าง ที่มีการสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพิธา ไม่ได้ถือหุ้นสื่อตามคำจำกัดความของคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทั้งสืบสวนทั้งสอบสวนและไต่สวน เขาจึงจะเสนอเรื่องนี้ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ ในการส่งความเห็นว่าจะสั่งยกคำร้อง หรือ สั่งไม่ยกคำร้องแต่ให้สอบสวน เพิ่มเติม แต่ก็ถือว่าการตรวจสอบเบื้องต้น ของคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐาน สืบสวนสอบสวนและไต่สวนชุดนี้นี่ ได้มีความเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้ถือหุ้นสื่อ ไม่มีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสส นี่ก็เป็นผลบวกนะครับ ซึ่ง ก็อยู่คนละกรณีกับเรื่องที่คุณพิธา ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งปฏิบัติหน้าที่ เพราะศาลรัฐธรรมนูญ สั่งคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส จากการรับคำร้อง ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ส่งคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตาม รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ให้วินิจฉัยว่า คุณพิธาริมเจริญรัตน์ เป็นบุคคลต้องห้าม ไม่ให้สมัครรับเลือกตั้ง ตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่ นี่คนละเรื่องกันนะครับ เรื่องที่คณะกรรมการสอบสวน ของกกต.นี่เสนอเรื่อง ให้กกต.ใหญ่ ยกคำร้อง เป็นคนละเรื่อง กับ ที่มีการพิจารณากันอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญในปัจจุบันนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดี สำหรับคุณพิธาริมเจริญรัตน์ ก็ขอแสดงความดีใจกับ แฟนคลับคุณพิธาสมาชิกพรรคก้าวไกล และก็แฟนคลับของพรรคก้าวไกลทุกท่าน